สาม ข้อดีนะคะของการใช้หัวเชื้อเอนไซม์ไบโอนาโนในการแช่ผัก แช่ผลไม้หรือว่าแช่อาหารสด ข้อที่หนึ่งก็คือผลลัพธ์ที่สามารถตรวจสอบได้จากผลแลบนะคะ ว่าสามารถที่จะช่วยกำจัดพิษ ยาฆ่าแมลง สารเคมี ไข่พยาธิได้มากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อที่สองนะคะ การแช่ผักผลไม้หรืออาหารสดด้วยหัวเชื้อเอนไซม์ไบโอนาโนเนี่ยปลอดภัยต่อคนต่อสัตว์ ต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ และข้อที่สาม หัวเชื้อเอนไซม์ไบโอนาโนเนี่ยสะดวกแล้วก็ง่ายต่อการใช้ไปดูกันนะคะว่าใช้แบบไหนใช้อย่างไรค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าหัวเชื้อเอนไซม์ไบโอนาโนมาสองรุ่นค่ะ รุ่นแรกจะเป็นลักษณะหัวจุ๊บแบบนี้นะคะ ส่วนรุ่นที่สองสะดวกกว่าค่ะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ สามารถที่จะเทผสมกับน้ำได้เลยค่ะ วิธีการก็ไม่ยากเลยนะคะ วิธีการน้ำหนึ่งลิตร อันนี้ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ ถ้าสมมติว่าน้ำสองขวดนี้ก็จะเท่ากับสามลิตร เดี๋ยวนี้จะเทน้ำลงไปนะคะ สองขวดเท่ากับสามลิตร มีหลายคนถามว่าใช้น้ำประปาได้ไหม ใช้น้ำประปาได้ค่ะ สามารถใช้น้ำประปาล้างได้ อันนี้คือปริมาณน้ำเท่ากับ สามลิตรนะคะ ในกะละมังนี้นะคะ น้ำเท่ากับสามลิตร สามลิตรใช้หัวเชื้อเอนไซม์สามช้อนชาค่ะ สามช้อนชาถ้าเกิดเรากดครั้งที่หนึ่งนะคะ ก็ประมาณหนึ่งช้อนชา ครั้งที่สอง สองช้อนชา และครั้งที่สาม สามช้อนชาค่ะ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากัน และวิธีการที่เราจะทำให้โดยเฉพาะผักแบบนี้ ซึ่งเขาเป็นผักที่มีการ ซ้อนๆกันแบบนี้นะคะ เพื่อให้ใบของผักพวกนี้ได้รับการซึมซาบด้วยหัวเชื้อเอนไซม์ไบโอนาโนที่ผสมแล้ว เราก็ใช้วิธีแบบนี้ค่ะทุกคนอ่ะเราจะต้องมีการเอาผักใบเนี่ยออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยนำไปแช่ หัวเชื้อเอนไซม์ไบโอนาโนเนี่ยเขาก็จะไปทำให้ยาฆ่าแมลงสารพิษสารเคมีที่ฝังอยู่ในผักเนี่ยเสื่อมสภาพลง เหมือนกับเช่นที่เราใช้โอโซนนะคะ ถ้าใครเคยใช้โอโซนก็จะทราบ แต่อันนี้เราไม่ต้องใช้โอโซนเพื่อความสะดวก แล้วก็ความปลอดภัยต่อตัวเราต่อสิ่งแวดล้อมต่อสัตว์ วิธีการเราก็ทำแบบนี้และแช่ทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ซึ่งกะหล่ำปีก็เช่นเดียวกัน ก็ใช้วิธีนี้เช่นเดียวกัน และข้อสำคัญอย่างที่กล่าวไปหลักการเขาเหมือนกับน้ำโอโซนค่ะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องล้างน้ำซ้ำนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะนำมาแช่เนี่ย แนะนำให้นำไปล้างเอาขี้ดินขี้โคลนออกสักรอบนึงก่อน อะไรที่มันสกปรกล้างออกไป แล้วเราก็นำมาแช่ด้วยหัวเชื้อเอนไซม์ไบโอนาโนเท่านี้เองค่ะเราก็จะได้ทานผักที่ปลอดจากยาฆ่าแมลงจากยาพิษจากสารพิษสารเคมีในระดับที่ผ่านการทดสอบจากห้องแลบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ใช้หัวเชื้อเอนไซม์ไบโอนาโนอยู่ให้มั่นใจได้แล้วก็ใช้ต่อไปส่วนใครที่ยังไม่ได้ใช้สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หลังคลิปนี้ได้เลยนะคะ